สวัสดีครับทุกคนสมิธ stream อยู่ที่ Nimo TV นะครับ อย่าลืมโหลดแอปมารับชมกันด้วยนะครับ
ถ้า airdrop ตกบ้านเราคือบานอะ
ดูไว้
พี่มืดเรียกดีๆนะพี่มืด
ขวาครับขวา
เยสบอสบอสนายนี่ ซีซั่น
เพราะตรงรอบนี้แม่ง
บอสเลนนี่เลนนี่
เฮ้ยเธอ
แม่งไป
ปิดแอร์หน่อยปิดเปิดแอร์หน่อย
ดูดิ
แต่ผมอ่านว่าไลนี่นะ
ไรนี่
ก็อ่านว่าเลนแต่แปลว่า
นี่ใครเป็นคนแบนวะ
เขาแบน
มีดเป็นคนแบน
เขาแบนเราหรือเปล่า
เขาแบนก่อน
ใครวะ
ก็แบนไม้เราละ
ว่าไม้สามไม่ก็ปาก
ผมว่าไม้สาม
ตื่นเต้นว่ะพอมันเพลงแบบนี้ตื่นเต้นเลย
พี่เมื่อวานนี้เลิกกว่านี้ผมจะบอกให้
พอคนโลกอ่ะ
ของจริงอ่ะถ้าของจริงอ่ะกดดันแค่ไหน
ว่าปากสามแน่เลย นี่ไง
ใครแบนผิดตัวพี่
ได้เล่นปากฉลามเว้ยเฮีย
ถือไม้เว้ย
อะไรเขาแบนปากสามมึงจะเล่นปากฉลามยังไงไอ้แซมไอ้ควาย
โอ้ยสภาพ
เอ้ยไอ้มืออย่าว่าน้อง
ไอ้แบนมัน
มีเล่นปากนะครับ
ครับว่ะ
อะไรนะ
จะมีเล่นปาก
ได้
โอ้ยเฮียเล่นสลับอีกไม่
ตึง
ใจเย็นนะเดี๋ยวค่อยเลือกนะปืนเลือกก่อนเลยครับปืนเลือกก่อนอาวุธแล้ว confirm แล้ว cancel เลย
อุ้ย bug ปะนี่
bug ผมว่า bug ไม่ bug โอเค
ไม่
ใจเย็นนะเลือกทีละคน
เหี้ยโคตรเท่อะ
เรื่องไงอ่ะ
อย่าเพิ่งพี่
ใจเย็นดิ
พี่
พี่สารพี่คุณก่อนพี่สารพี่คุณก่อน
พี่คุณกดเลือกแล้ว confirm ไปเลย
ติ๊กตรงปืนนะพี่ปืนอันเดียวนะ
อาวุธไม้โคลาน
กด confirm
มาเชดึง มาเชดึงครับ
airdrop บ้านเขา
ผมดึงสนับมาอันหนึ่ง สนับอีกอันหนึ่งใครจะถือ ให้มันสุ่ม
airdrop บ้าน
ไป
อย่าเบิกรถใกล้กันนะอย่าเบิกรถใกล้กันนะอย่าลืมนะ อย่ามาใกล้กันเด้อเบิกรถอ่ะ
พี่ลากรถใส่ลากรถใส่ช่องแล้วก็กดใช้นะ
ไอสัตว์กดผิด
เราไป airdrop เลยใช่ไหมพี่
แก๊งสี่ไป airdrop นะครับเจอกัน airdrop โอ้โหบ้านเขานะ
เก็บ item ด้วยเก็บ item ก่อน
ไปเก็บ item ซ้ายเก็บ
ไม่
item ซ้ายก่อน
มีรอบนี้พี่คุณต้องเป็นปืนบุกถูกปะ
ใช่พี่คุณปืนบุก
เข้าได้เข้านะ
เก็บ item ซ้ายแล้วค่อยเข้าวงเก็บ item ซ้ายแล้วค่อยเข้าวง
พี่เข้าก่อนนะ
แก๊งสี่ airdrop นะครับ
เข้าไปกันธงก่อนที่เหลือเก็บ item ไปไล่เก็บ item ก่อนเลย
พลทหารโจถึง airdrop แล้วครับ
ถึงใกล้ถึงแล้วได้ถึงแล้วโจถึงแล้วถึงแล้ว
ไปบ้านเขา
พี่เขาเก็บอยู่เขาเก็บอยู่
ได้กระสุนมาได้กระสุนมาคอนเนอร์
พี่คนไหนยังพี่
มาแล้วมาแล้วไอ้นี้บวกได้เลยเหรอ
ไม่แป๊บนึง
อย่าเพิ่งกันที่ธงไปก่อน
ของเราต้องบวกพี่
โอเค
นี่
กระเป๋า20กระเป๋า20
20โอเค
พี่ยิงไอ้โจได้
airdrop เยอะไหมพี่
เอ้าไอ้เหี้ย
พี่คุณโดนปาด
เปิดเลยไหมตรงนี้
คุณจะมือพี่คุณ
รอครับรอก่อน
มาละ
อันนี้ชุบได้ปะอันนี้ชุบได้ปะ
ตัวไหนมากับเราพี่ตาตาย
ชุบได้พี่แต่มันจะเกิด
ธงเขาเยอะกว่าเรานะ
เขาไม่เขาเยอะกว่า
เขาเยอะกว่านะ
ขวามาขวาสามขวาสี่
ตรงนี้3-3ธงน่าจะเท่ากันนะ
เรารอเป็น
พี่คุณฟื้นพี่
ดีกว่า
ฟื้นครับ
ตรงธงเขาเก้าตรงธงเขา
ตาย
ตรงธงตอนเนี้ย
ไปพี่ไป
เรารอเป็นฝ่ายรับอยู่
หาปืนหาปืนให้ที
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ปืนอยู่ข้างบนอะคอนเนอร์เห็นป่ะ
เจอ
เขาไม่เปิด
เขาไม่เปิดนะเขาไม่เปิดนะ
เขาไม่เปิดเราก็ไม่ต้องเปิดไม่ต้องแหลมไม่ต้องแหลม เรามีชุดสี่อยู่ปล่อย
หลังพี่เราเข้าหลัง
โอเคโอเคมืด
ป่ะเห็นป่ะ
ถ้าพร้อม
หลังตรงธงเขาพี่หลังตรงธงเขา
พี่ผมมาเก็บของนะพี่เลิฟผมมาเก็บของก่อน
โอเค
รอโจก่อนได้มั้ง
รอได้ครับ
เก็บของเก็บของอยู่
พี่เก็บไปกล่องเลยพี่คุณเก็บไปกล่องเลยมีกล่องนึงอ่ะ
ไล่เก็บของอยู่ไล่เก็บของอยู่
ไปใหญ่ถอยมาหน่อยนึงถอยมาหน่อยนึง
พี่คุณ
ไอ้ธงน้ำเงินคือธงมันถูกต้องปะ
ใช่ครับพี่คุณลงรถพี่ผมเอากระสุนให้ผมเอาของให้เอาของให้
โอเคโอเค
เขาเริ่มขยับมาใกล้นะ
รอแค่สมิธกับพี่ไกด์เป็นเขา
เขาจะเล่นที่โล่งนะ
ตามพอ
เอาไงพี่เอาไงจะเข้าแล้วบอกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอช้ากระสุนก่อนช้ากระสุนก่อนพี่ช้ากระสุนแป๊บนึง
เขาจะเข้านะเขาจะเข้าของเรานะ
ไอ้เข้าได้ปะพวกเราอ่ะ
เข้าได้ปะเข้าได้ปะพี่ใหญ่เข้าได้ปะ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยพวกเราเข้าเลย
หลังมาพี่ระวังตัวที่มันเกิดนะ
ไอ้ได้กระสุน
ที่ใหญ่เข้านะที่ใหญ่เข้านะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เขาวิ่งไปชนพวกพี่
อยู่ซ้ายคอนเนอร์
ปืนตกตีใหญ่เข้าตีใหญ่เข้าตีใหญ่เข้า
คอนเนอร์มองปืนซ้ายหน่อยคอนเนอร์
คอนเนอร์เดี๋ยวพี่เก็บ
เลยป่ะให้เก็บเลยป่ะ
แซมโทษ
ล้ม
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เขาไปลอยธงคนหนึ่งนะ
เก็บให้แล้วกัน
เขาลอยตรงเราคนนึงนะพี่
โอเค
ยิงให้หน่อยเอคอนเนอร์ยิงให้หน่อยตัวลอย
เล่นเล่นเล่นโจ
เอ้ยพี่คุณโฟกัสผม
ไม่ถึงระยะไม่ถึง
ปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ต้อง
คอนเนอร์
ยิงยิงยิงพี่ต้องยิงผมสวยครับสวยมากสวยมากสวยมากพี่
ทำไมนะ
ตัวผมมันต้องยิงนะตัวผมมันต้องยิง
ปืนล้มปืนล้มพี่แรปกลับไป
ตัวนี้ไม่ต้องยิงแล้ว พี่ปากหลามพี่ปากหลามพี่ปากหลามมัน
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ปืนตายปืนตาย
ตัวแซม
ล้ม
พี่แรปไม่มีคนเก็บธงแล้วพี่แรป
เขาไปเก็บธงเขาไปเก็บธง
เฮ้ยเรากลับไปธงก่อนเราได้ปะพวกเราอ่ะหรอ
ไล่ไปไล่ไปไล่ตีไป
ตายผมตาย
ปล่อยไปเล่นนิดมัน
ไอ้มิเล่นมิเล่นมาข้างหลัง
เฮ้ยแต่มันมีแค่2ตัวเราไม่เล่นดันหน้าดีกว่ามันมีแค่2ตัวเองนี่
ตาย
ใจเย็นพี่มันกลับไม่ได้แป๊บนึงถ้ากลับโดนหลัง
ตายตายตายเฮ้ยเพนเยอะนะได้
ไม่ต้องเราดัน
เก็บธงคนหนึ่งฟังผมพี่แรปพี่แรปเก็บธงคนหนึ่งพี่แรป
เก็บได้ปะเก็บได้ปะไอ้แรปเก็บได้
เก็บธงคนนึงเก็บธงคนนึง
แรปเก็บเลยแรปเก็บเลย
พี่คุณอย่าเพิ่งยิงนะยังไม่มีอาวุธมาอย่าเพิ่งยิง
เลยนะ
เรา
เก็บ
พี่กำลังไป
เซฟกระสุนแล้วนะ
เอานะซันเอานะ
เฮ้ยจะบอกจะหมดแล้ว
ไม่ เลสปล่อยมันเสียเวลาไปได้นะ
เฮ้ยจะบอกว่าปืน
ดึงเพนมันอ่ะดึงเพนมันอ่ะ
อยู่ที่
ใช่ดึงเพนไงดึงเพนมันดึงเพนมัน
ตาย
คอนเนอร์คอนเนอร์คอนเนอร์เดินมาคอนเนอร์เดินมาที่ธงหน่อยธงบ้านเรา
เสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
คอนเนอร์เรียกอะไร
20 20
คำหน้านะคำหน้านะ ไม่ให้เข้ามาฟรีอ่ะ
ชุดสี่ไม่ออกไปเก็บ airdrop เหรอครับ จุดสี่ไม่ออกไปเก็บ airdrop หรอ
เขามาซ้ายก็มานะซ้ายมานะ เล่น
คอนเนอร์โยผมเลย
ปากหลามตายครับปากหลามตาย
คนจะเก็บธงคอนเนอร์ปล่อยนะเดี๋ยวนี่จัดการเอง
มาเก็บทรัพยากรนะ
หลอยธงเขาได้คนนึง
ก็ทีพี่แรป
หน้าไว้นะ
ไม่เป็นไรพี่กระโดดไปเอง
พี่แรปเก็บธงได้ไหมพี่แรปเก็บ
เฮ้ยผมชุบพี่แรปอยู่พี่แรปตาย
ไป
แล้วกำลัง
เก็บธงหน่อยครับเก็บธงหน่อยครับ
เก็บธงเขาคน
ธงคนนึงได้ปะ
เก็บเองกูเก็บเองกูเก็บเอง
ตาย
มืดไกลให้หน่อย
มิดเดี๋ยวรอดึงตรงนี้ไว้ก่อนนะ
ได้คอนเนอร์ไปเล่นเลย
เฮีย
พี่แรปกลับพี่แรปกลับเราต้องยื้อพี่แรป
ไปดันไป
พี่เบี้ยผมเก็บของรอบหน้าหน่อยพี่
มา มามาช่วยกูหน่อย
พี่
ปล่อยพี่แรปปล่อยพี่แรปปล่อย
หนูเอง
ปากหลังเข้าหลัง
พี่ยิง
กำลังไปดับกำลังไปดับ
ไม่ต้องมาแล้วโจไม่ต้องมาแล้ว
ผมช่วยเพื่อนนะ
โดนยิง
มังกรเสร็จยัง
แค่ลมนะ
ธงเปลี่ยนแล้วนะธงเปลี่ยนแล้ว
อันหนึ่งเพื่อน
ธงเปลี่ยนไปบีแล้วนะ
เครู้เรื่อง
อ้าวทุกครั้งมันเปลี่ยนเหรอ
ไม่ต้องไปตีเสียเวลาออกไปเบิก
ไม่ดึงไว้เดี๋ยวผมไปรอ
ยื้ออยู่
ยื้อไฟไปเลยยื้อไฟไปเลย
ปากฉลามตาย
ล้ม
ปืนล้ม
มาเชียร์ให้
เห็นปืนเปล่าไล่ปืนด้วยอย่ามัวแต่เล่นกันดูปืนด้วยครับปืนสำคัญที่สุดในไฟ
ปืนอยู่ขวามือ
ไล่ปืนเขาหน่อยไล่ปืนเขาหน่อยคนเยอะกว่าอย่าไปลุม
พี่นี่มาหาพี่คนหนึ่งดิ
ปืนล้มอยู่นะ
ไปครับกำลังไปพี่ผมล้มอยู่ผมล้มอยู่
มิดเก็บได้เก็บเลยนะ
เดี๋ยวต้องยิงนะคอนเนอร์รอ
รอ
ไม่น่าปั๊มเลยว่ะ
พี่แรปจังหวะสองขี้ขวาเซตไปกว่าได้พี่
คนยิงกลัว
พี่ลืม
ทำต้นตีไปทำต้นตีไป
ล้มผมล้มพี่ผมล้ม
เฮ้ยมันไปธงเราไปธงเรากับธงก่อน
23กับ23กับ23
เฮ้ย
เอากระสุนไปพี่
เฮ้ยมีกระสุน
มีคนดักอยู่มีคนไปแล้วมีคนเราไปแล้ว
ตาย
ชิบหาย
โจโจ้อย่ายืนอย่ายืนเฉย
พี่
ตายปืนตาย
ธงเราปล่อยไปเลยครับธงเราปล่อยไปเลยครับธงเราปล่อยไปเลยครับธงเราปล่อยไปเลย
ปืน
ธงเราปล่อยไปเลยครับ ฮัลโหล
สองคนอ่ะ
ได้ยินผมปะเนี่ย
ได้ยิน
ไม่กระสุนผมพอเล่นอยู่
บอกว่าธงเราปล่อยไปเลยครับไม่ต้องเดินไปมันเสียเวลาคุณมันเดินมาเย็นมาเรามาแบบเรามาอย่างเงี้ยฟรีๆอ่ะพี่เก็บฟรีๆอ่ะเก็บธงบ้านเขาฟรีๆอ่ะชิวกว่าเยอะมันคะแนนมันสูงกว่า
มาวิ่งมาธงมาได้นะธง
มันก็กลับมา
คอนเนอร์ไอ้ดับคอนเนอร์ไอ้ดับ
หน้าหน่อย
คอนเนอร์ไอ้ดับ
ซันตีซันตีซันตีขึ้นไปตี
ไม่เสียนี่หรอ
กำลัง
เก็บ
มังกรมังกรงัด
ตายแล้วพี่ตายแล้วตายแล้วพี่
ครบให้มังกรครบให้พี่มังกรหน่อย
ครบอยู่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 
กว่ามันจะถึงนานกว่ามันจะถึงนานกูรู้ให้อยู่กว่ามันถึงนานเดี๋ยวกูยิงให้
ยื้อไปเลยยื้อเล่นไปเลยน่ะยื้อเล่นไปเลยสี่คนน่ะยื้อเล่นไปเลยโจไปยื้อเล่นนู่นเดี๋ยวให้เนอร์กันนี่ไอ้แซมรอกันกู
มันมาพี่มันมาเอาไง
คอนเนอร์ขึ้นไปยิงข้างบนก็ได้คอนเนอร์
รู้แป๊บนึง
ปักหลามมานะปักหลามมันมานะ
กำลังไปสักครู่ครับ
มิดข้างบนไม่ได้ว่ะข้างบนเสี่ยงเกินว่ะถ้าตก
ไปพี่ไป
เฮ้ยใครกระสุนไม่มีใครเพนไม่มีบอกนะเว้ย
เอ้าเชี่ยไอ้นี่ไม่ได้ถือธงอยู่อ่ะ
ผมไม่ได้ถือพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันอีก5 วิ
เฮ้ยผมตาย
สมิธไปกันบ้านนะปากฉลามอ่ะเรากัน
พี่ผมจะบอกว่าเรายัดได้พี่คะแนนเราเยอะกว่าแล้ว
ครับแต่ผมไม่อยากเสียฟังผมดิเราจะไม่เสียธงปากฉลามเรากันบ้านเล่นแบบบังเลยครับตอนนี้เราอาจจะเจอไม่ตึง
แบบบังจบเลย
เพราะว่าเขาแค่มาหลอยธง
เย็นครับ
ปากล้มนะ
เก็บธงไปมังกรเก็บธงไป
ผมมาเล่นไปก่อนนะพี่เดี๋ยวผมเก็บให้เดี๋ยวผมเก็บให้พี่มังกรตัด
เก็บแล้ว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 
ยิงให้ยิงให้
คอนเนอร์พี่เล่นเองคอนเนอร์เดี๋ยวพี่ยิงดูธงให้มึงยิงในไฟไป
ตายยังวะผมบอกมาเก็บไอ้นี่ให้นะ
ตายนะ
โอ้ย
มาปืนคนนี้
ล้ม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 
มาเชมาปืนคนนี้
ไม่ได้ธงใช่ปะ
ไม่ต้องยุบผมพี่ไม่ต้องยุบผมนะ
ไม่เก็บได้นะแซมเก็บได้
ผมเก็บเองผมเก็บเองเก็บอยู่เก็บอยู่นะแซมเก็บอยู่
สวยแซม
ปั๊มได้เปล่าของ
พี่เดี๋ยวรอยิงอีกทีนะพี่คอนพี่คอนเดี๋ยวรอยิง
พี่เล่นให้พี่เล่น
ตายตายอีกตายอีกตายอีก
ตันปั๊มได้เปล่าของในตัวของเยอะ
พี่ตัดปากพี่ตัดปากพี่ตัดปาก
ใครมีเพนบ้างใครมีเพนบ้าง
เฮ้ยมีอยู่ที่กูแต่ของเยอะ
เดี๋ยวกูไปเก็บแคปซูลให้
เก็บแคปซูลขวาสุดนะ
มั่งชุบทันมันอ่ะ
ปืนล้มนะปืนล้มอยู่ปืนล้มอยู่
ยิงตายดิ
มาหลังคนนึงมาหลังคนนึงมาสับปืนหน่อยมาเชร์มีปะ
ตีตีตีรับตี
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เข้าได้นะ
อย่ามาใกล้นะพี่เลิฟผมจะไปเก็บแวะไปเก็บ
ตายเลยแซมพี่ไม่ตีพี่ไม่ตี
ตีแล้ว
พี่ไม่ตีตีไม่ได้ว่ะโดนหัวเองแน่
ตายตายแล้วพี่ตายตาย
จะเข้าโถมธงเรานะ
เฮ้ยกูจะบอกว่า
ไม่แลกได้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 เก็บอีกคนนึงขอเก็บอีกคนนึง
ตีเลยตีเลย
เออใครที่อยู่ตรงนั้นอยู่ไปเลยนะ
เก็บเก็บเก็บ
พี่มังไม่ตอบแล้ว
พี่
เก็บอยู่นะเก็บธงอยู่นะเก็บธงอยู่นะ
ผมมาช่วยธงเรานะ
หนู
มากสมิธ
หนูช่วยอยู่หนูช่วยอยู่พี่ยิงมันดิ
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ตายตายตายเหมือนกัน
พี่แรปเก็บพี่แรปเก็บ
เก็บเก็บเก็บ
เว้ยได้กระสุนอีกแล้ว
อ๋อมันเป็นปากฉลามต้องยิง
พี่ยิงหนูพี่ยิงหนู
พี่คุณพี่
เขาก็จะขุนไปเก็บธงสมิธโดนนี่โดนสนับขัดอยู่
พี่ไก่พี่ไก่ยิงปากนะ
เออพี่ปาก
ให้
ไม่ที่เกิดมานี่ธงมัน
มาเชดิ
ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
อ่ะพี่มิกเกิดมานี่ไปธงมันใช่ปะ
สวยครับสมิธ
ตาย
นี่
เก็บแคปซูลซ้ายสุดนะ
พี่แรปเก็บอยู่ใช่ไหม
ไม่ดิพี่โดนย้ำ
กำลังไปกำลังไป
เอาแล้วตายเหรอ
เออ
มีใครเพียนจะหมดไหมตรงเนี้ยสมิธกับมีมืดอ่ะ
มีครับมี
ตายตายตาย
สวย
เดี๋ยวแบ่งให้เราเคลียร์ตรงนี้
ที่ว่าเราต้องเปิดต้องกลับ
ต้องเก็บคนนึงอ่ะต้องเก็บคนนึงปืนเราสองกระบอก
ไม่
ยื้อไปพี่ไหว
พี่เก็บเอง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 
เติมเพื่อมาเติม
มีเยอะ
สัตว์
พี่มืดให้ผมออกไปเก็บของให้ปะ
ไม่ต้อง
ยิงยิงยิง
ไอ้ดอกเก็บอยู่
คอนเนอร์คอนเนอร์ยิง
ให้ผมไปช่วยเพื่อนหรือว่าอยู่กับพี่ตรงนี้
ไปช่วยพี่ไก่ไปช่วยพี่ไก่ไปทงมันไปทงมัน
เดี๋ยวเราไปทงมัน
พี่ควรตายอยู่
สวยสวยได้ธงได้ธงอีก
ดันมาทงเราหน่อยดิไอ้ดันมาทงมันหน่อยดิ
กำลังไปครับพี่
กำลังไปพี่กำลังไป
ใครเพนจะหมดบอกนะผมไปเก็บมา
ยื้อหน่อยได้ป่ะพวกเราอ่ะ
ผมจะหมดพี่
เขาเหลือ4 คนเอง
ขับรถอ้อมได้นะขับรถอ้อมไปได้นะใครที่เพิ่งมา
พี่มือเห็นขวา
ปากล้มนะปากล้มปากล้มแซม
โชว์มาเลยตอนนั้นเลย
จบแล้วจบแล้ว
เราต้องเปลี่ยนชุดเป็นสีน้ำเงินนะ
เพราะว่าจริงๆไม่อยากให้เสียครับถ้าเราเล่นไฟจริงๆอ่ะเราไม่ควรเสียไง
นั้นคอนเนอร์ไม่ต้องบุกคอนเนอร์เดี๋ยวอยู่นี่การธงนี่ที่บ้านเลย
I'm got to the high แม้ว่ากูจะร้องเท่าไรมึงก็ไม่หยุดกูไม่ได้ no way.